โอ้ยเหี้ย กูสู้หรอก ที่หน้าหลบมันเข้าไม่ได้
Set 'em up and knock 'em down.
I hope you learn from this.
Through Ursa Warrior.
เข้าไม่ได้
เดเนี่ยกูไม่ตาย มึงอะไม่ตาย
ไปเล่นมีบิงปะ
มี ห้าตัวเลย
ไม่ไหววะห้าวะห้าต้องไปเล่นมาถ้าห้าวิหนึ่งสี่วิสามวิเอ้ยได้เนี่ยได้ไปเล่นมาได้แล้ว
กดอยู่
You fight the bear, you get slaughtered.
8 วิ ครับ
ทันปะ
Just target two graves.
I'm just getting started.
โอ้ยเหี้ยคิดไปกู
เลตามมานี่ดิเลตามมานี่ ให้เบฟกอร์เคลียร์เดียวพอแล้วคลิปแบบเคลียร์ได้อยู่แล้ว ทันปะเอาดิ
บอก
ไม่ต้องเรียกกันแล้วมา
เนี่ยมันโผล่เห็นปะมันโผล่เนี่ยรอจับมัน ยังไงก็มาบนเนี่ยมันมาเคลียร์คลิปบนเนี่ยเห็นปะ เดินมาดิพี่เลเดินออกมาดิเดินออกมาดิ เห็นมาอะไรวะเห็นมาอะไรมันจะเข้าอะไรปะ ทันไหมไอ้เหี้ย
We all saw this coming.
ว่ามาแล้วนะ อ้าววัดว่าเข้าไป
We all saw this coming.
The Hellborn overrun a Legion FOB.
Tag, you're in here.
โดดไม่ได้ มาเร็วเดี๋ยวมันมาเล่นเนี่ยเดี๋ยวมันมาจับมันเนี่ยเร็ว เร็วๆกว่านี้ได้ไหมโอ้ช้าจังวะเร็ว เมกเบสเนี่ย จับใครทันบ้างเนี่ยโอ้ มานี่มานี่เดินมาดีเอา โอ้กูต้องบอกอะไรขนาดไหนวะเนี่ยเฮียแม่งถอยมาถอยมา
มันมืดไงกูก็ไม่อยากจะ
มันมืดมันก็ดูดิโอ้ยไม่เป็นไรค่อยๆเล่นไปเดี๋ยวก็เก่ง สู้ๆ ธรรมดาแหละ ของเรามันค่อยๆพัฒนาไป เห็นว่าฟินไหนวะ มีซื้อเกิดปะเนี่ยไม่มีก็ไม่เล่นเนี่ย มึงเดินมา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 ให้หมดมึงเดินมา มึงเดินมา
Simian target eliminated.
ไม่ทันแล้ว ช้าชิบหายเฮียกว่าจะคิดได้ มึงฟังดิ <laughs> ค่อยเล่นไปไม่เป็นไรหรอก เวลาเข้าอ่ะทันเดอร์เปิดเลยไม่ต้องรอทันเดอร์เปิดวิเลบิงตาม มึงเดินมาหากูเนี่ยเดินมาหากู รอ มันโผล่ปุ๊บทันเดอร์ผ่า มันอยู่บนมันอยู่บน ตอนนี้เราจะเปิดมันก่อนเดี๋ยวรอกดเห็นมานี่มานี่มาหากู ทันเดอร์รอผ่านะผ่าเปิดนะไม่ต้องผ่ารอลัดผ่าเปิด มาหากูมานี่ตามกูมาทางนี้เบฟกอร์คนเดียวเลย อ่ะวิเลถ้าจับใครได้บิงจับทันเดอร์ผ่าเลยผ่าบิงจับผ่าบิงจับผ่าเลย ผ่า เออ
Ursa Warrior continue. Two graves. Stay down. Stay down. You fight the bear.
แค่นั้นแหละไอ้เหี้ย
You get 2, 3. Collect your trophies.
เกียร์โค้ดกูเอาเรื่องจัดเลย
กูนักแข่งเลย แต่ว่าน่าจะไม่ชนะหรอกเกมนี้ถ้าแบบมันสวนมาได้เราก็แพ้อยู่ดีแล้ว
The enemy is advancing.
คิดอยู่ครับว่าจะออกอะไรดี สำคัญที่สุดคืออะไรสำคัญที่สุดของเกม HON คืออะไร
The Legion have overrun a Hellborn FOB.
คำตอบ นี่คำถามเนี่ย
ปากไงปากดีไว้ก่อน
ไม่ใช่เราต้องจับมันให้ได้ก่อนหาจังหวะชิงจังหวะเล่นให้ได้ก่อน เดี๋ยวมันเดินมาเนี่ยใส่มันก่อนเลยไปเลย รอดูถอยมาอีกนิดนึงดิถอยมาอีกนิดนึงนิดนึงเอาไปเฮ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 ด่วนด่วนเร็ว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 กว่านี้เร็วกว่านี้ ถ้าใครไปตายอยู่วะนะเมกอตายเหรอ เมกเบนต่อเมกเบนต่อฟินต่อจับให้ได้หาจังหวะจับให้ได้มึงจับได้มึงจับเลย จับฟินจับฟิน
เขาตันเหี้ยอะไรก็ไม่
Just target practice, baby.
สายแอดแลดสองเลย
สามโอเคยังได้อยู่ยังได้อยู่ไม่เป็นไร เพราะเรามีซื้อเกิดกันใช่ปะล่ะ <laughs> ไอ้เชี่ยมี
เขาตันเบสเมย์โคตรแรง
กูคนเดียวไม่ไหวหรอก ไม่ประกอบกลับมากันนะ
พี่เดวไม่ออกไอ้นี่จะเจาะเวทวะเพื่อน หาคอนน่ะ
เออเดี๋ยวกูออกเดี๋ยวกูออก มาเดินมาตามกูเดินมาตามกูไปเลย ไอตัวอะไรชื่อมันอะ
กูตายอยู่ไอ้เหี้ย
เออเดี๋ยวก็เกิด
เชี่ยใช้แม้กระทั่งวิญญาณใน
<laughs> ถ้าชนะนะกูจะไปออกโทรทัศน์เลยเกมเนี้ย เดินตามกูมาเดินตามกูมาเดินตามกูมา เห็นไหมเฮไหม ใส่ก่อนได้ใส่ก่อนเลย ฟินก็ได้ไปเฮก็ได้ตัวไหนก็ได้ บิงบิงไม่ออก
ไม่ถึงไอ้เหี้ย
ซื้อวาร์ปยังซื้อวาร์ปยัง ได้ป้อมแล้วถอยมาก่อนไปเอาไพโล ถอยมาถอยมาถอยมาได้ป้อมแล้วถอยมา
The Legion have overrun the
เราเล่นทีเดียวจบ สวนทีเดียวจบ
Regeneration.
ตัวกูมันไม่ได้วิบวับไงมันเดินทีละก้าวไง
ไม่มีดีเค
เราเก็บมันเราเก็บมันให้ได้หา โอ้ไม่ทันเฮ้ย ถอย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 เห็นแล้วมันเห็นก่อนเอาฟินก่อนดิจับ
Together we can do anything.
Set 'em up and knock 'em down. Two grades.
แค่นั้นแหละไอ้สัตว์
The legend continues. Core. Stay down.
ตามเติ้งลืมไปเลยกดเข้าไป ไปอยู่ด้วยกันเลยอ้าวกดเข้าไป
Collect your trophies.
คิดว่ากูเป็นตู้เอทีเอ็ม
ทีเดย์ไม่น่าจะออกฮาคอนว่ะ
ใครมันออกเอ็นโบไว้เนี่ย ใครมีซื้อปะเนี่ยป้อมแตกแพ้เนี่ย ไปเล่นไม่พอเหรอไม่พอ2 บาท ซื้อไปเลยซื้อไปเลยแม่งเดี๋ยวแตก
นายก็รู้มีเขียวนายน่าจะออกไอ้นี่ฮาคอน
ไอ้เหี้ยมันเขียวตัวเดียวพาราแลกตัวเดียว มึงเนี่ย มาเตรียมมานี่ กดเห็ดกดเห็ดกดเห็ดวิเล่กดเห็ดเดินเดินเดินกดเห็ดเดิน กดเห็ดเดินบน เดินบนเดินบน เล่นเดินตามกูมาเล่นตามกูมา เจอใครก่อนใส่แม่งก่อน พาแหลกก่อนเลยพาแหลกก่อนเลยพาแหลกพาแหลกพาแหลกให้ได้ จับพาแหลกได้จบ มึงเดินมึงจิตสัมผัสให้ดีบิงไปให้โดนบิงไปบิงไป ไหนอะ จิตสัมผัสไหนอะ นี่ไงเร็ว หายแล้วจิตสัมผัสไม่โดนชิบหายแล้วมั่วแล้วไอสัตว์เรียบร้อยจิตสัมผัสอย่างเงี้ย มันมีที่เกิดอยู่ปล่อยมันตายไปเดี๋ยวเราเข้าทีหลังไปเลยใจเย็น สวย
Two grades. Stay down.
ฟิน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 
ดาบเดียวสิ้นสอง
ตัวไหนว่าตัวจริงวะเฮียแม่งเอ้ย ถ้าเกิดไม่มี
Select your trophy.
ใครมีซื้อบ้างเนี่ย
กูหมดเลย
กูซื้อไป2 รอบแล้วไม่ใช่หรอกกูซื้อได้แหละแต่กูมี ไม่มีสักคนเลยเหรอโอ้
The enemy is advancing. The
กูก็ไม่รู้จะแบกยังไงแล้วไอ้เฮียแม่ง
FOB.
สุดขนาดนี้
The Legion barracks are liquidated. The Legion barracks are liquidated.
ดาบทองพลังดาบทองดอกสุดท้าย
กูไม่ดี
ทองก็อยู่ เดินไปโด
ไม่ได้เลย
ย พลังดาบทองดอกสุดท้ายจบกลางไอ้เหี้ย ไม่ดีกว่า
กูจะกูไม่ตายเลย
ไม่ดีกว่า 3-4ดีกว่า ไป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 ลุย ไพ่โผล่ใส่แม่งก่อน วอร์ดไม่มีว่ะเฮียถ้ามีวอร์ดสบายเลย
Simian target eliminated.
เฮ้ยทันเดอร์ติดิติดิวิเล่เช็ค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  อันติเช็คดิติเช็คดิ จับไว้จับไว้อย่าให้มันไป ไปไปไป
Too brave. The enemy is advancing. Stay down.
เบลกอกลับไปกันดิเบลกอกลับไปกันดิทันเดอร์กันไม่ไหว มีวาร์ปปะ ถอยออกไปถอยออกไปถอยออกไปเดี๋ยวรอ
The enemy is advancing.